วันนี้นะคะก็มีคุณแม่น้องเต้าหู้นะคะ มาเยี่ยมเมย์กับพี่เหน่งแล้วก็เจ้าแฝดนะคะ ใครหลายๆคนนะคะ อาจจะได้ยินชื่อนี้นะคุณแม่น้องเต้าหู้นะคะ ก็เป็นเหมือนเพื่อนแล้วก็พี่สาวนะคะ ที่ให้คำแนะนำในเรื่องของการทำอิกซี่นะคะ แล้วก็การเลี้ยงดูแฝดด้วยนะคะ ตั้งแต่ยังไม่คลอดเอ่อจนคลอดแล้วก็จนมาทานข้าวนะคะ ก็ให้คำแนะนำเมย์มาตลอดเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของกฎหมายด้วยนะคะ เพราะว่าพ่อของน้องเต้าหู้เนี่ยเป็นทนายความนะคะ ที่ไม่ค่อยอยากออกสื่อ แต่วันนี้เนี่ยเป็นเกียรติสำหรับช่องเมเดย์มากเลยนะคะ ที่พาพี่กิตมาออกสื่อในวันนี้นะคะวันนี้นะคะก็มีพี่เกลินนะคะหรือเมย์เรียกน้องเกลินนะคะ ว่าน้องเต้าหู้นะ เพราะว่าคุณแม่เนี่ยชอบกินน้ำเต้าหู้ น้องเกลินเนี่ยเอ่อกว่าที่คุณแม่น้องเต้าหู้จะได้มานะคะ ก็รอเป็นปีมากๆ แล้วก็เรียกว่าไข่ทองคำกันเลยทีเดียวนะคะ เกลินกับมิเกลนะคะ เขาจะมีความคล้ายกันมากเลยค่ะ เมย์ก็ว่าเขาถ้าพูดว่าเป็นพี่น้องกันก็เชื่อนะ เพราะว่าตอนเด็กๆเขาคล้ายกันมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็ยังมีความคล้ายกันอยู่นะคะ วันนี้เนี่ยเมย์กับพี่เหน่งดีใจมากเลยนะคะ ที่ครอบครัวของน้องเต้าหู้นะคะ มาแวะมาเยี่ยมนะคะ ที่พิษณุโลกค่ะ
คิดถึง ตบมือด้วย
มิเกลเวอร์ชันขวบกว่า
แฝดมิเกล พี่สาวมิเกลเนี่ย
โอ้ ดูว่าคล้ายกันอยู่นะ
กับน้องเหรอคะ
น่ารักจังเลย
คิ้วคิ้วหน่อยกิลิขาคิ้วคิ้วหน่อยคิ้วคิ้ว คิ้วคิ้วหน่อยนะ พี่เน่งพี่เน่งหาที่ฝึกว่ายน้ำให้ให้เขาไปฝึกได้เนี่ย
ครับ
ไปไปปล่อยพลัง
จับมือใหญ่เลยจับมือใหญ่เลยไม่เกล
คิ้วคิ้ว
คิ้วคิ้วหน่อย number one นะลูก เน้น number one ด้วย
Number one
วันไหนไม่ได้ไปเรียน
Number one
number one โอเค มีหลายไซส์มาก
เอาจับมือจิ้งจะจิ้งจะจิ้งจะเกลจับมือจะจิ้งจะจิ้งจะจิ้งจะจะจิ้งจะจิ้งจะจิ้งหน่อยจิ้งหน่อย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 จิ้งหน่อยจิ้งหน่อยหน่อยหน่อย
เออทิ้งหน่อยเกลินบอกทิ้งหน่อย
จิ้งหน่อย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 จิ้งหน่อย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 ขยับมือ
เอ๊ะ
วันนี้พาพี่พี่เกลินมาดูบ้านค่ะ
ตึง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  โอ้ มาแล้วโอ้มังกร มังกรจะมาอยู่บ้านหลังนี้เหรอลูก ผ่านไปแล้ว เออแล้วเออชอบชอบ มิเกลขอสังเกตการณ์ก่อน
ดอยยาวเชียงรายขายหมด ขายแล้วก็มาซื้อที่ ซื้อสวนอยู่ที่เนี่ยที่อำเภอวังทอง เพราะว่า
อ๋อเรียกพี่อยากให้พี่เล่นด้วย
พี่ก็บอก อีกหน่อยหนูก็วิ่งได้แล้วลูก
พี่ไปหาน้องหน่อยน้องดีใจเอ้ยดีใจ
ดีใจเจอพี่สาว
เขาจะจูงมือน้องน้องวิ่งไม่ได้ลูก
น้องดีใจใหญ่เลยเห็นพี่สาวอ่ะ
ก้อนมานี่แล้วพี่เด็กดูกอนกันอีกค่ะ
ก่อน
นั่งกันอีกแล้ว
ไม่เอาแล้วเหรอ
อ่ะนั่งประชุมกันนั่งประชุมกันแล้วสามคน ตื่นเต้นมาก
รีบไปไหนลูกไปหาป๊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 าก็อะไรเราตลอด
แบบนี้สวยอ่ะ
หลังนี้คือลูกค้าจอง
ซื้อแล้ว จากจาก
สวิตเซอร์แลนด์
หมดแล้วนี่คะที่สร้างเสร็จแล้ว
ก็เหลือหลังที่กำลังจะปูกระเบื้องเลยค่ะ เมื่อวานไปสั่งกระเบื้องน้องเด่งไม่ใช่ไซส์นี้นะคะไซส์นี้
โอ้
อย่างนั้นทำความสะอาดง่ายเพราะไม่ค่อยมี
แปดสิบคูณแปดสิบเซนใหญ่อย่างนี้เลย เมื่อวานกล่องละแปดร้อยกว่าบาทไปซื้อแล้ว
เอ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วัดนางพญานะคะ พาเพื่อนนะคะ แม่น้องเต้าหู้นะที่เมย์เคยพูดในคลิปบ่อยๆอะมา อ่าก็เลยพามาสักการะองค์พระใหญ่แล้วก็องค์พระนางพญาแล้วก็จะไปมูต่อกันที่ศาลหลักเมืองนะคะ เพราะว่าอ่าคุณแม่น้องเต้าหู้ได้ยินข่าวมาว่า คุณพ่อเหน่งอะขายบ้านได้ไวมากเลยต้องไปรีบมูแล้วอะไรอย่างนี้
โอเค ลงมา อ่า หยิบหยิบก็ได้มั้งผมว่า โอ้แข็งแรงมากเลย โอ้
ยี่สิบเหมือนกัน
ยี่สิบนี่เออ
กลิ้งเขย่า
นี่นะฮะใช่
จับไปอันหนึ่ง
คุณยายคุณยายเลขนี้
สิบสาม มี สามใบสามเลขสามเลข
สิบสี่
แปดสิบสี่
ยี่สิบ สิบ
สิบโอเค
เกลินได้เท่าไหร่ยี่สิบเหรอ
ยี่สิบ
มาแอบซื้อของฝากให้
เอาเบรกแตก
เพื่อนนะฮะ
มาแอบซื้อนะคะเมื่อกี้เดี๋ยวพี่บีจะไป
ไหว้ศาลหลักเมือง
เดี๋ยวแม่น้องเต้าหู้จะไปไหว้ศาลหลักเมืองก็เลยแอบมาซื้อก่อน
ผลิตภัณฑ์กล้วยเท่านั้นนะฮะ ทำอะไรก็จะเป็นกล้วยกล้วย
ก็จะได้กินกันบนรถด้วย
อะไรนะ
อยากไปดูหมูหมูอร่อยมากอยากจะเอาไปให้ พาครอบครัวน้องเต้าหู้มาสักการะ ท่านพ่อหลักเมืองนะคะ แต่ว่า คุณแม่น้องเต้าหู้เนี่ยเคยเป็นมัคคุเทศก์คือเป็นมัคคุเทศก์เคยเรียนอยู่กับคุณครูที่ เป็นหลานของรัชกาลที่สี่อืมก็คือมาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่นี่ค่อนข้าง
อ๋อ
บ่อยมากก็เลยได้เล่าให้เราฟังว่าจริงๆศาลท่านพ่อหลักเมืองก็จะมีที่เดิมด้วยอยู่อีกที่หนึ่งแต่เดี๋ยวเราจะพากันไปมูด้วยกันนะคะ สาธุ สาธุมีไหม
อยู่ข้างล่าง
มีมีมี
ดีดี มังกรมิเกล อืม อ๋อเขาอาจจะไม่ได้ขายข้างในเนาะ เพิ่นก็เลยมาขายข้างนอกซะเลยแต่ก็อยู่ริมรั้วเหมือนเดิม
อ้าวแล้วอ๋อตะโกนซื้อเหรอ
อืมคือข้างในน่ะมันจะเป็นพื้นที่ของ อาจจะเป็นพื้นที่ของราชการเนี่ยอืม
มีมีสถานโบราณเมืองเก่ามีสถานโบราณ
อืมเพิ่นก็เลยตั้งขายข้างนอก ดีเหมือนกันนะไอเดียดี อ๋อ เข้าไปทางนู้นได้ไหม ได้ไหมได้ เข้าไปกันอยู่ โอ้โหเมย์
โอ้โห เรียกว่า
เราเราพาแขกบ้านแขกเมือง
แต่ว่าแขกว่าแขกเมืองพามาทางลับกว่านะ
อ๋อจริงๆน่ะเราต้องอ้อมไปทางนู้นแล้วก็เป็นทางเข้ามาอยู่
เออ
แต่เราเนี่ยคือมันจะเป็นทางลัดลัดนิดหน่อย
อ่ะถึงแล้ว <laughs> แต่เมื่อกี้เรามาจากเส้นนี้เลยอะตรงบ้านของชาวบ้านเลยอะ
เออ เขาเป็นขอบนอก ขอบนอก
อืม
อันนี้น่าจะเป็นโบราณสถานเนาะ
ใช่
คือถ้าไม่ใช่คน พิษณุโลกแท้ๆนี่ก็น่าจะไม่ค่อยรู้เนาะ แต่คนที่พาเรามาเขาก็ไม่ได้อยู่พิษณุโลกนะ
ไม่พี่บีเคยเรียนมัคคุเทศก์ที่ที่พิษณุโลกนานอยู่ค่ะเป็นมัคคุเทศก์มาถูกนะคะคุณยายบอกว่าเก่งจังเลยทำไมถึงเก่งคะยาย
ใช่เก่งจังเลยบางคนเขาวนแล้ววนอีกลูก เขา
เขาวนไปไหนคะ
วนผิดไงเดี๋ยวย้อนกลับมาหาเราอีกเดี๋ยวไปอีกแล้ว อุ้ยบางทีถึงก็ขี่รถนำมอไซค์ขี่นำหน้าไป
อ๋อ
อ๋อ
ยายแล้วที่นี่ว่ายังไงคะยาย
ก็หนูจะเอาครบเลยมั้ยนะพวกน้ำน้ำแดงน้ำเขียวน้ำมัน
อืม
อืม
ไก่ ผ้าสามสี ถ้าพวงมาลัยพวงใหญ่ก็ มีเล็กก็มี
คุณยายมามาขะมาขายของไหว้นานหรือยังคะ
นานแล้วลูกนานแล้วนะ
กี่ปีแล้วคะยาย
โอ้หลายแล้วลูกเพราะว่าบ้านเกิดอยู่ที่นี่อ่ะ อ่านานแล้วถ้าเราจะไม่เราไม่เอาครบก็ได้เราก็ไหว้ชุดละยี่สิบสี่สิบธรรมดาไป
อืม
ถ้าครบชุดนี่เท่าไหร่ยาย
ก่อนก็ได้ ก็ประมาณ ถ้าอย่างละสองก็สองก็สองร้อยกว่าถ้าอย่างละอันก็แค่ร้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เอาชุดเล็กค่ะ
อาจได้
เดี๋ยวให้คุณยายจัดชุดเล็กมาก่อนนะคะ
จ้า จ้า
อันนี้เรามาที่ไหนไหม
เรามาที่อ่าศาลหลักเมืองที่ที่เก่า
ราชวังจันทร์ ศาลหลักเมืองเก่าดั้งเดิม
ค่ะ
โอ
ลูก
ดั้งเดิมคืออยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ
้
นี่ ขนลุกอ่ะนี่เลยลูก
ขนลุก
ยายบอกยายขนลุกเลย
ที่นี่ดั้งเดิมเลยลูก
ครับ
ยายอยู่ถึงกี่โมงคะเนี่ยขายของไหว้
สี่โมง
สี่โมง
อ่า
คนมาไหว้เยอะสุดวันไหนคะยาย
โอ้โหอีวันเสาร์ห้าที่หนู แน่นเลย
เสาร์ห้า
เสาห้า
เสาร์ห้าเมื่อเสาร์ที่แล้วนี่นะ
จ้ะ
โอ้โหสุดยอดเนาะ
อืม
เยอะจริงๆ แต่
ขนลุก
บ้านโน้นเขาเก็บสี่ห้าโมงเย็นน่ะ
อืม
เขามีสองร้าน
ยาย อ่ามีด้วยกันสองร้าน
ก็มีแค่สองร้านเนาะยายเนาะ
มีแค่นี้จ้ะ
อืม ไว้บริการประชาชนเนาะ
จ้ะเขาจะได้ไม่ต้องไปหายากไงลูก
ให้หาที่ไหน
ชุดเดียวก็ได้แต่ยายก็ให้สองชุดไง
จ้ะ วันนี้มามูนะคะขอให้ไม่ว่าจะขายที่ดินขายบ้านยังไงประกาศขายยังไงก็ขอให้หมดไวๆค่ะสาธุค่ะท่าน
สี่สิบ แปดสิบ แปดสิบ
โอเค
อุ้ยเขาสมหวังกันเยอะเยินเมื่อวานเขาไก่ตัวเบ้อเร่อเบ้อร่าออกมาเลย มาโอ้โหทุกวันอะมา
อืม
คือแบบทะลุเป้าไง
ครับ
หนูอธิษฐานบนผ้าเลยอธิษฐานเสร็จปุ๊บ หนูก็ขอพรแล้วขออะไรให้เรียบร้อยทุกอย่างอยู่บนผ้าเลยแล้วหนูก็ช่วยกันจับมัด
อืม
ช่วยกันสองคนเลยลูก
สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้เรามาสถานที่ที่ค่อนข้างที่จะ ลึกลับที่เนี่ยนะมีศาลหลักเมืองเก่าเนี่ย แล้ววันเสาร์ห้าเมื่อกี้เนี่ย มีคนมาแก้บนกันเยอะด้วยมาขอพรกันเยอะ
ถ้ามีไหมอย่างละสองก็อย่างละสามได้นะคะ ถวายอย่างละสาม
มาเนี่ย
ค่ะ
เอฟ ซี ดูจาก ดูจากไก่นี่ ใครที่มาพิษณุโลกแล้วก็สายมูเนี่ย มาไหว้ขอพรที่นี่ได้นะฮะศาลหลักเมืองเก่า เมืองพิษณุโลกเนี่ยฮะ มีพี่ช่วยจัดด้วย
ค่ะเราจะมาเปิดน้ำก่อนนะคะ
วันนี้เมย์ขออะไรเป็นพิเศษไหมวันนี้
เดี๋ยวจะเล่าให้ท่านฟังค่ะแป๊บนึงนะคะ
นี่ เอฟ ซี
พี่ฉีกฉีกแค่ถุงตรงนี้อย่างเดียวฉีกแค่ถุงแล้ววางในถาดได้เลย
พระหลักเมือง พระราชวังจันทร์นี่ เขียนไว้
พี่เหน่งฉีกหมากปู
ตำแหน่งใหม่ อันนี้คือจุดเดิม ตั้งแต่นานๆแล้วนะฮะตั้งแต่โบราณ อืม
ร่มรื่นเนาะที่นี่
ร่มรื่นมากเลยตรงนี้ แล้ววันนี้ก็โชคดีด้วยวันนี้เป็นทั้งวันพระ ด้วยนะเรามานะ เลิกดีแล้วก็อากาศก็ไม่ร้อน ร่มรื่นฝนตกปรอยๆนิดนึง เดี๋ยวน้องเมย์ก็จะอธิษฐานนะอธิษฐานอะไรเดี๋ยวน้องเมย์จะเล่าให้ฟังเจ๊กใหญ่
พี่เหน่งไม่เล่าละ
ครับ มาไหว้ศาลพระศาลหลักเมืองนะครับ พระหลักเมือง
เอา
เนี่ย เอฟ ซี พระหลักเมืองพระราชวังจันทร์
ได้เลยค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานขอพรดีๆนะคะ
หัวจดเสานะฮะ
เสาตรงนั้นจะเป็นเสาจริงครับ ข้างล่างเสาจริง
อ๋อ
อันนี้เป็นเสาหลักเมืองจริง
อันนี้เสาเรือเมืองจริง
มีไม้อยู่ในปูนครับ
มีเป็นไม้เหรอครับ
ครับไม้จะอยู่ในปูนเขาเทห่อปูนหุ้มแล้วครับ
แล้วก็ปูนหุ้มอีกรอบหนึ่ง
ใช่ใช่ครับ
เสาไม้
อ๋อ
เสาไม้จะเหลืออยู่ไม่กี่
ครับ
ศาลคือศาลตายายแล้วก็เสาจำลอง
นี่นะฮะ
คุณยายพี่ขัด
พี่ที่แนะนำบอกว่า อธิษฐานแล้วก็ให้หัวแตะเสาได้เลย เสาข้างในจะเป็นเสาไม้นะครับ แล้วก็ด้วยความที่ว่าการรักษาเนี่ยก็เลยใช้ปูนโอบอีกรอบหนึ่งขึ้นมาข้างบน
ศาลหลักเมือง
สะอาดนะ เอฟ ซี ดู คนที่ดูแลที่เนี่ยเพิ่นดูแลดีมากเลย บริเวณโดยรอบเนี่ยสะอาด ขยะไม่มีเลยนะฮะเนี่ย ถ้าอยากรู้ว่าคนมาไหว้ขนาดไหนเนี่ยดูจาก ไก่นะครับคนนำมาถวายกันเยอะมากนะครับ
เรียงผ้าแล้วเดี๋ยวพี่นั่งทีเดียวนะคะ หนูช่วยบอก พี่เรียง เราเทิร์นได้
หัวเข่าเทิร์นตรงนี้ได้
เทิร์นได้ค่ะพี่
โอเค
ค่ะแล้วก็พี่จับผ้าพนมมือศีรษะจดเสาเพื่อตั้งจิตอธิษฐานขอพรนะคะ
จับผ้าพนมมือศีรษะจดเสา วันนี้โชคดีมากเลย มาแล้วไม่ร้อนเนาะ ร่มรื่นเลยเป็นวันพัก
ธูปถ้าซื้อมาเอามาใส่กล่องตรงนี้ได้เลยครับ
อืม
จะไม่รับเป็นเงิน
อืมไม่รับเป็นเงิน
ใช่ ถ้าอยากทำบุญซื้อธูปมาเป็นมัด แล้วก็แกะใส่กล่องตรงนี้ได้เลย
ครับ
ตรงนี้จะใช้ได้ทุกคนเลยครับ
หมายถึงว่าไม่มีตู้หยอดเหรียญใช่ไหมครับ
ไม่ต้องเลยครับ ที่นี่ไม่ต้องเลย จะเป็นประชาชนบุญหนุนบุญกันครับ
อ๋อ
ก็คือว่า
อ๋อ
ให้เอาเอาธูปมาก็มาใส่ นี่แหละครับ
แล้วส่วนมากคนที่สมหวังส่วนมากนี่เขามามาถวายอะไรกันคะ
แล้วก็ มันจะมีไก่มีอย่างเงี้ยครับ ไก่แล้วก็แล้วแต่เราเลยได้ทุกอย่างพอศาลหลักเมือง
อ๋อไก่แบบว่าเป็นเป็น
เป็นตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้ขนมหม้อแกงก็ได้
อ๋อ
แล้วแต่เราจะบนอะไรบนบาน เสานี้ก็คือว่าลูก
อืม
ต้ม
ท่านแบบ
ได้หมด
แม่ทัพนายร้อย คุณหมอคุณแพทย์
อืมมาที่นี่
มาขอสำเร็จครับนั่นแหละ
ค่ะ
นั่นแหละ ที่นี่เป็น
เป็นค่ายทหาร
พระราชวังเนี่ยเหรอ
พระราชวังจันทร์ตอนเดิม
จะมีในเขตที่ค่ายทหารจะไป
อ๋อ แต่อันนี้ก็คือแบ่งเขตไว้เป็นพระราชวังจันทร์
แล้วก็ ใช่ครับ
แต่ไม่ค่อยมีคนเข้ามาเที่ยวอะค่ะ
ตอนนั้นมีเยอะ
อืมเดี๋ยวถ้าสำเร็จแล้วต้องกลับมาแก้บน
ขอบคุณค่ะ
เขาก็
เรามากับมัคคุเทศก์นะฮะ
ค่ะ
ความรู้แน่นกว่าเราเยอะ
พูดให้ลืมลืมไปหมด
ความรู้แน่นกว่าเราเยอะ
พี่พีแนะนำอะไรนิดหนึ่งที่นี่หน่อยหน่อย
ได้ค่ะ ก็คือตรงเนี้ยเป็นพระราชวังจันทร์ใช่ไหมคะเขาจะมีวัดในวังสมัยก่อนนะเวลาเอ่อเรียกว่าอะไรอะว่ากษัตริย์จะทำจะทำบุญหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็น
ครับ อืม
มีวัดมีศาลหลักเมืองอะไรอยู่ในเนี้ยค่ะจะเป็นเขาจะมีจริงๆมันจะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม ทุกที่จะมีวัดมีวังอยู่ในนี้
อืม
ทั้งหมด ก็คือเหมือนเป็นศูนย์รวมแล้วชาวบ้านเขาก็จะอยู่รอบนอกของเนี่ยค่ะรอบ
อ๋อ
อ๋อ
ๆซึ่งผังเนี้ยก็จะสืบทอดลงไปจนถึงยุคอยุธยาแล้วก็ไปถึงรัตนโกสินทร์ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเป็นผังแบบนี้ซึ่งพระราชวังปัจจุบันน่ะก็จะมีวัดในวังวัดพระแก้วแล้วก็จะมี
อืม
อืม
วังอยู่ด้านข้าง ก็จะเป็นแบบนี้
สืบทอดกันมาตั้งแต่ออดีตเลย
ใช่แต่พิษณุโลกก็จะเก่าแก่กว่าเพราะว่าเป็นสมัยตั้งแต่ล้านนาใช่ไหมคะลงมา
พี่บีรู้จักศาลหลักเมืองนี่ยังได้ยังไง ผมยังไม่เคยรู้เลย
ศาลหลักเมืองเดิม
อ่าต้อง ก็คือเป็นคนสายมูอยู่แล้ว
ครับ
ทีเนี้ยก็จะมีข้อมูลแบบเอ้ยเขามูตรงไหนอะเราก็จะชอบไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ล่าสุดก็เอ๊ะจะมาพิษณุโลกอยู่ๆมันก็จะเด้งขึ้นมาว่าเอ้ยตรงเนี้ยเขามูได้นะอะไรแต่ว่าตรงนี้ก็คือยังไม่มีคนรู้จักเยอะคนพิษณุโลกเองบางคนเขาก็ไม่รู้ค่ะอ่า
โอเค ครับ
อืม
ก็ยังไม่รู้แบบพอมีคนมามูแล้วสำเร็จใช่ไหมคะก็จะมีคนไปเขาก็ไปแชร์ไว้ว่าเขามาขอแล้วสำเร็จนะอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
ก็มากราบไหว้กันค่ะแต่ว่าเขา
อยู่ในพระราชวังเลย
ใช่ค่ะพออยู่ในพระราชวังปุ๊บเนี่ยก็จะมีกรมศิลปากรเป็นคนดูแลใช่ไหมคะ เขาก็จะไม่ได้อนุญาตให้บูรณะเพราะฉะนั้นที่นี่ก็จะอยู่แบบ
อ๋อ
เดิมเลยใช่ค่ะเขาได้แต่พี่เขาได้แต่ทำความสะอาดให้ดูแลแค่นี้ค่ะ
อื ม
ไม่สามารถบูรณะให้เป็นหลังใหญ่โตได้
ครับ
ถ้าสมมติว่าถ้ามีคนอยากบูรณะก็ต้องไปขออนุญาตที่กรมศิลป์
เข้าใจแล้ว
พี่เหน่งดูต้นไม้นี้สิ
ต้น
สวยมาก
สวย
ต้นเดือ
เลยอะ
เป็นเป็นต้นมะเดื่อ
มะเดื่อแต่แบบ
ต้นมะเดื่อ
ใช่
พุ่มสวยมาก
พุ่มสวยเขาไม่มีอะไรกีดกีดขวางด้านข้างนะเขาก็โตแบบนี้เลย
อืม ลูกเต็มต้นเลยพี่เหน่ง